สวัสดีครับทุกคนผม CJaJame นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สถานีรถไฟชุมทางบางซื่อครับผม วันนี้ผมจะไปลพบุรี หนึ่งวันครับ ไปกลับครับผม ผมซื้อตั๋วแล้วราคา ยี่สิบหก บาท ตอนนี้ก็กำลังรอรถไฟนะครับ เดี๋ยวอีกสักพักรถไฟก็จะมาแล้วครับ ถึงลพบุรีแล้วครับ ตอนนี้ก็เวลาเที่ยง สี่สิบ ถึงลพบุรี เอาละครับ ก็เริ่ม one day trip ที่ลพบุรีกันเลย นี่พอถึงสถานีรถไฟแล้ว สถานที่ท่องเที่ยวใกล้ๆกับสถานีรถไฟลพบุรีก็ที่นี่เลยครับ วัดพระศรีรัตนมหาธาตุ อยู่ใกล้ๆกับสถานีรถไฟเอง เดินมาแป๊บเดียว โอ้ สวยมาก ก็ซื้อตั๋วเข้าวัดพระศรีรัตนมหาธาตุเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งตั๋ว สำหรับคนไทยราคา สิบ บาทเอง ถูกมากนะทุกคน เอาละ พอมาถึงวัดพระศรีรัตนมหาธาตุแล้วก็ไปเดินดูรอบๆกันเลยครับ
วัดพระศรีรัตนมหาธาตุ สร้างในสมัยใดไม่ปรากฏหลักฐานแน่ชัด แต่มีการปรับปรุงซ่อมแซมหลายครั้ง ทั้งในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช สมเด็จพระราเมศวร และสมเด็จพระมหาจักรพรรดิ
วันที่ผมมาลพบุรีนะครับ วันนี้เป็นวันที่ ห้า ธันวาครับผม วันพ่อ และพ่อของผมก็เสียไปตั้งแต่ผมยังเด็กๆแล้วครับ ซึ่งผมมาวัดพระศรีรัตนมหาธาตุนี้ ผมก็จะมาไหว้พระพุทธเจ้าก่อนครับผม แล้วก็มาอธิษฐานให้คุณพ่อของผม ไปสู่ภพภูมิที่ดีนะครับ
พระวิหารหลวงคือพระปรางค์ขนาดใหญ่ที่สุดในจังหวัดลพบุรี สันนิษฐานว่าสร้างในช่วงยุคเดียวกับพระปรางค์สามยอด ระหว่างพุทธศตวรรษที่ สิบห้าถึงสิบแปด เพียงแต่พระปรางค์ที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุจะมีเพียงองค์เดียวเท่านั้น ปัจจุบันวัดพระศรีรัตนมหาธาตุได้กลายเป็นโบราณสถานที่สำคัญแห่งหนึ่งในจังหวัดลพบุรี รวมถึงเป็นแหล่งศึกษาประวัติศาสตร์ไทยที่น่าสนใจแห่งหนึ่ง แม้วัดนี้จะพังทลายไปแล้วหลายส่วน แต่ความงดงามอันทรงคุณค่าก็ยังคงปรากฏให้คนรุ่นหลังอย่างพวกเราได้เห็นกันต่อไป
โบราณสถานอีกที่ใกล้ๆกับสถานีรถไฟลพบุรี มีชื่อว่าวัดอินทรานะครับ
วัดอินทราเป็นโบราณสถานที่สร้างขึ้นในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชทั้งนี้ยังไม่สามารถระบุได้อย่างแน่ชัดว่าสร้างขึ้นตั้งแต่ในช่วงศักราชใดโดยเป็นโบราณสถานที่ตั้งอยู่ภายในเขตกำแพงเมืองชั้นในและอยู่ใกล้กับโบราณสถานสำคัญหลายแห่งได้แก่ศาลพระกาฬ วัดนครโกษา พระปรางค์สามยอด และวัดพระศรีรัตนมหาธาตุ
อ่ะเริ่มเข้ามาเที่ยวภายในตัวเมืองแล้วนะ และช่วงนี้ก็มีงานฤดูหนาวลพบุรีด้วย เดี๋ยวไปหาอะไรกินที่งานฤดูหนาวลพบุรี อ่ะอ่ะ จะถึงพระปรางสามยอดละ อยู่ข้างหน้าผมนี่เอง เดินไม่ไกลมากครับผมแป๊บเดียวใกล้ๆกับสถานีรถไฟอีกแล้ว ถึงแล้วครับพระปรางสามยอด เดี๋ยวเดินข้ามกันเลย ผมก็ซื้อตั๋วเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งตั๋วเข้าชมพระปรางสามยอดนี้ราคา สิบ บาทครับผมสำหรับคนไทย และเจ้าหน้าที่เขาก็เตือนว่า แว่นตาโทรศัพท์ถ่ายน้องลิงนะครับ ก็ระวังนะครับ อย่าไปอยู่ใกล้มันมาก ระวังด้วยนะ
พระปรางค์สามยอดเป็นโบราณสถานและแหล่งท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์และโบราณคดีที่สำคัญแห่งหนึ่งของจังหวัดลพบุรี ลักษณะเป็นปราสาทขอมในศิลปะบายน
นี่น้องลิงอยู่นี่เอง น้องกำลังนอนอยู่นะครับ
โครงสร้างเป็นศิลาแลงประดับปูนปั้นสร้างขึ้นในสมัยสมเด็จพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด เพื่อเป็นพุทธสถานในลัทธิวัชรยานประจำเมืองละโว้หรือจังหวัดลพบุรีนั่นเองครับ
ใกล้ๆกับพระปรางสามยอดก็จะมีงานฤดูหนาวของจังหวัดลพบุรีนะครับ เดี๋ยวผมจะไปหาอะไรกินที่งานฤดูหนาวลพบุรี อ่าก็ซื้อของกินจากงานฤดูหนาวลพบุรีเสร็จแล้วนะฮะ ก็ได้ที่กินแล้วก็มากินกันต่อดีกว่า หิวหิวหิว เดี๋ยวพอกินเสร็จแล้วเดี๋ยวจะต้องไป เที่ยวในตัวเมืองลพบุรีต่อ ซึ่งเวลาเที่ยวของผมก็มีจำกัดนะ เพราะว่าห้าโมงครึ่งนี้รถไฟจากลพบุรีไปกรุงเทพนี่เขาจะมาถึงที่สถานีลพบุรีเวลาห้าโมงครึ่ง ห้าโมงผมต้องถึงสถานีรถไฟละ เวลาเที่ยวผมจะก็ มีเวลาไม่มากเท่าไหร่นะฮะ ผมก็จะเที่ยวภายในใกล้ๆกับสถานีรถไฟลพบุรี ชาชีส
ชาชีสไหมจ๊ะ
ครับชาชีสครับผม
ได้ครับ ทานหวานไหมคะ
หวานครับ ชาชีสห้าสิบบาท เออขอโทษนะครับเขาเขาถามว่าชาชีสรสชาติเป็นยังไงอะครับ
ออกหวานหวานเค็มเค็มๆชีสจะออกเค็มเค็มมันมัน
ครับผม เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับเขาบอกว่าชีสมันจะหวานหวานเค็มเค็มมันมัน อ่ะผมก็กินชาชีสแล้วนะครับ ซึ่งชาชีสที่แม่ค้าเขาว่ามา ชีสมันจะ หวาน เค็มมันพอได้กินแล้วมันไปด้วยกันได้ดีครับผม ฝากร้านด้วยนะครับของแม่ค้ามีชื่อว่าร้านพุงโตครับผมฝากด้วยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยกินชาชีสนะครับก็ไปกินกันได้เลยครับ ชาชีสมันไปด้วยกันได้ดีกับชาไทยแน่นอนครับผม
ศาลพระกาฬเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดลพบุรี และยังเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดลพบุรี เชื่อกันว่าใครที่ได้มากราบไหว้จะสร้างความเป็นสิริมงคลแก่ตัวเองและครอบครัว
เดี๋ยวไปโบราณสถานที่สุดท้ายกันครับพระราชวังนารายณ์ครับผม เอาจริงๆผมยังเที่ยวโบราณสถานของจังหวัดลพบุรีได้ไม่หมดเลยอะ แต่ว่าต้องไปที่พระราชวังนารายณ์เพราะว่าเวลามันจำกัด เดี๋ยวพอไปพระราชวังนารายณ์เสร็จก็ต้องไปคาเฟ่กันต่อ คาเฟ่ก็จะอยู่ใกล้ๆกับพระราชวังนารายณ์ อ่ะเดี๋ยวห้าโมงผมต้องไปสถานีรถไฟละเพราะรถไฟจะมารับที่สถานีลพบุรีเวลาห้าโมงครึ่ง กลับกรุงเทพนะ เอาละ ใกล้ถึงพระราชวังนารายณ์แล้ว นี่พบคนมากิน ในเมืองหนึ่งคน ถึงแล้วครับ พระราชวังนารายณ์ ผมเดินเข้ามาแล้ว เดินเข้ามาข้างในแล้วครับพระราชวังนารายณ์ ค่าเข้าสามสิบบาท โอ้ ลพบุรีก็มีโบราณสถาน อยู่ในตัวเมืองไม่แพ้อยุธยาเลยนะเนี่ย อืม ที่อยู่ตรงหน้าผมนะครับ คือพระที่นั่งดุสิตมหาสวรรค์ธัญมหาปราสาทนะครับ
พิพิธภัณฑ์ที่ผมเข้าไปนะครับคือพระที่นั่งจันทร์พิสารนะครับสร้างขึ้นในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชเดิมใช้เป็นท้องพระโรงสำหรับประชุมเสนาบดีหลังจากถูกทิ้งร้างไปพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่แห่งกรุงรัตนโกสินทร์โปรดเกล้าให้บูรณะปฏิสังขรณ์พระที่นั่งขึ้นใช้เป็นอาคารจัดแสดงนิทรรศการถาวรแสดงภาพประวัติศาสตร์และโบราณวัตถุที่มีความเกี่ยวข้องกับเรื่องราวในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช
นี่ชอบมากพระราชวังนารายณ์ มาอนุรักษ์ สถานที่ท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ของลพบุรีกันนะครับ
รักชาติของเรา ไว้เถิดผองไทย พื้นแผ่นแหลมทองรวมพี่รวมน้องด้วยกัน รักยง
ภายในพระราชวังนารายณ์นะครับ ก็จะมีคาเฟ่ครับผมชื่อว่าเสน่หาคาเฟ่ครับ อยู่ตรงบริเวณทางเข้าของพระราชวังนารายณ์ครับผม ถ้านักท่องเที่ยวคนไหนร้อนนะครับ หรืออยากได้อะไรเย็นๆมากินนะครับ ก็ มากินที่เสน่หาคาเฟ่นะครับ ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับทางเข้า วังพระราชวังนารายณ์ครับผม มารับลมเย็นๆกันนะครับ คลายร้อนครับผม ตอนนี้เมนูนมสดคาราเมลมาแล้วก็เมนูต่อไปที่ผมสั่งก็มีอีกเมนูหนึ่งนะ คือเฟรนช์ฟราย ฮะช่วงสี่โมงเริ่มมีคนทยอยมาถ่ายวิดีโอแยกเส้งเฮงนะครับ เขามาถ่าย street art ที่แยกเส้งเฮง มาถ่ายรูปกันได้นะครับ ช่วงเวลาสี่โมงแดดไม่ร้อนมาก ขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับ ถ้าผ่านลพบุรีผ่านสี่แยกเส้งเฮง มาถ่ายรูปตรงนี้ได้นะครับ สวยมากแล้วก็ให้ feel เหมือนอยู่ต่างประเทศครับผม มีลาย street art บนถนนด้วย ยิ่ง cool เข้าไปใหญ่เลยครับ อ่ะ ก่อนกลับก็มาหาซื้ออะไร ติดไม้ติดมือกลับดีกว่า มาลพบุรีทั้งทีแล้ว อย่างน้อยต้องซื้อกางเกงลิงแล้วแหละ หาร้านก่อนนะ อ่ะก็ซื้อมาแล้วนะครับ กางเกงลิง สามร้อยเก้าสิบบาทครับผม ของฝากติดไม้ติดมือจากลพบุรีให้ตัวเอง เอาล่ะ ตอนนี้ผมก็กำลังไปซื้อตั๋วรถไฟขากลับนะครับ ซึ่งขากลับนี้ผมจะนั่งจากลพบุรีไปลงที่หัวลำโพงนะ ขามาผมซื้อตั๋วที่ชุมทางบางซื่อ ยี่สิบหก บาท ส่วนตั๋วรถไฟขากลับไปลงหัวลำโพงก็น่าจะ ยี่สิบแปด บาทนะ เพราะว่าผมดูข้อมูลในแอปของการรถไฟไทยมาแล้ว ไปซื้อตั๋วก่อนนะครับ
เทียบที่ชานชาลาที่สองค่ะ Attention please for your safety. Please stand behind the yellow line. Thank you for your cooperation.
อ่ะ ตอนนี้ผมก็ถึงกรุงเทพแล้ว ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ห้องผมแล้วผมก็อาบน้ำเสร็จแล้ว วันนี้ผมไปเที่ยวลพบุรีด้วยรถไฟ one day trip ขาไปผมไปขึ้นที่ชุมทางบางซื่อ ซื้อตั๋วราคา ยี่สิบหก บาท ขากลับ ผมไปลงที่หัวลำโพงซื้อตั๋วราคา ยี่สิบแปด บาท ค่าตั๋วไปกลับรวมกันแล้วไม่เกิน หกสิบ บาท ถือว่าคุ้มมากนะครับ สำหรับนักท่องเที่ยวคนไหนนะครับ ที่อยากไปเที่ยวลพบุรี แต่ไม่มีรถส่วนตัวสามารถนั่งรถไฟไปได้นะครับ จากกรุงเทพไปลพบุรีใช้เวลา สามชั่วโมงครึ่งเองด้วยรถไฟก็ถึงลพบุรีแล้วอ่ะสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ บ๊ายบาย อย่าลืมไปเที่ยวลพบุรีกันด้วยนะ